วันที่ 20 ธันวาคม 2565 สถาบันบำบัดรักษาและฟื้นฟูผู้ติดยาเสพติดแห่งชาติบรมราชชนนี หรือ สบยช.กรมการแพทย์ จัดพิธีสวดมนต์ถวายพระพรชัยมงคล บทโพชฌังคปริตรและเจริญจิตภาวนา โดยได้รับความเมตตาจากพระมหาสุรศักดิ์ ปจันตเสโน ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดราชสิทธาราม รองอธิการบดีฝ่ายกิจการต่างประเทศ มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย นำสวดมนต์ถวายเป็นพระราชกุศลแด่ สมเด็จพระเจ้าลูกเธอ เจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา นเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์ มหาวชรราชธิดา ให้ทรงหายจากพระอาการพระประชวร และมีพระพลานามัยสมบูรณ์แข็งแรงในเร็ววัน ณ ห้องประชุมพลเรือตรี นายแพทย์วิทูลแสงสิงแก้ว ชั้น 5 อาคารอำนวยการ โดยมีนายแพทย์สรายุทธ บุญชัยพานิชวัฒนา ผู้อำนวยการ สบยช.เป็นประธานในพิธี พร้อมด้วยคณะผู้บริหาร และเจ้าหน้าที่ สบยช.เข้าร่วมในพิธี